นักท่องเที่ยวแห่ขึ้นภูหนอง ชมความงดงามทะเลหมอกลอยเหนือลำน้ำโขง เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จุดชมวิวทะเลหมอกภูหนอง ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นักท่องเที่ยวได้เดินทางตั้งแต่เช้ามืด เพื่อขึ้นบนภูหนอง ไปสัมผัสบรรยากาศยามเช้า รอชมทะเลหมอกเหนือลำน้ำโขง และพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ซึ่งวันนี้ไม่ผิดหวัง นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติ มีหมอกขาวโพลนที่ลอยอยู่ตรงหน้า ทอดยาวสองฝั่งไทยลาว และปกคลุมเต็มท้องฟ้า ท่ามกลางบรรยากาศหนาวเย็น เมื่อหมอกเริ่มจาง จะมองเห็นวิวทิวทัศน์สองฝั่งโขง และพันโขดแสนไคร้ นายบุญชินแก้วธรรมัง อดีตผู้ใหญ่บ้านโนนสว่างหมู่ที่หก ตำบลบ้านม่วง กล่าวว่า การเดินทางไปชมทะเลหมอกที่จุดชมวิวภูหนอง จะต้องเดินทางด้วยรถอีแต๊กของชาวบ้าน ที่มีไว้บริการตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการชมทะเลหมอกไหลผ่านที่นี่ จึงถูกเรียกว่าจุดชมวิวทะเลหมอกมีชีวิต และเป็นจุดชมทะเลหมอกสวยงามมากอีกจุดหนึ่งของอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย